โอเค กล้องโอเคไหม เฮ้ยทำไมเน็ตเป็นงี้ ก็โอยูก็โอยู สวัสดีสังคมเราห่างหายกันไปนานมาก อ้าว และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่หนู กลับมา อีอี มาแป๊บเดียวนะออนมาแบบคิดว่าน่าจะมาสิบห้านาที โอเคทุกคนมีเรื่องอะไรถามถามมาเลยถามมาเลยเดี๋ยวเราจะต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว เช่นไปเล่นเกม ถึงเวลาที่หนูต้องได้เล่นเกมแล้วนะทุกคน อุ๊ย ชาร์จแบตคอมทิ้งไว้ดีกว่า ขอชาร์จแบตคอมก่อน ชาร์จแบตคอมก่อนนะ จะได้เล่นยาวๆ สวัสดีจ้า มา สงสัยอะไรเปิดให้ถามคำถามเลยจ้า เป็นไงสบายดีไหมก็ช่วงนี้ได้อยู่ค่ะ นอนเยอะมากช่วงนี้นอนแบบ เหมือนชีวิตขาด การพักผ่อนไม่นาน ขอแว่นละกัน ผมมันจะเละๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ไป อุ้ยมีเพื่อนลงสตอรี่ยังนะ ไป ลีดทูมาค่ะ ทำสไตลิสต์แก๊งคิวปิดยังไงบ้าง แก๊งคิวปิดใช่ไหมจริงๆแก๊งคิวปิดพี่ๆทีมงานเขามี reference มาให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าอยากได้อะไร ค่ะ ก็หนูหาตาม ref เขาแล้วก็มีเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยใน detail ชุด เพราะว่าคือหนูอะ ไม่ได้จบแฟชั่นมาใช่ปะแล้วหนูก็ เย็บผ้าไม่เป็น แต่ว่า วันนั้นหนูต้องแก้เสื้อผ้า พูดแปลกๆไม่ถึงแก้ แก้ชุด แก้แบบอะไรเงี้ย ก็ต้องแก้ เสร็จประมาณตีสี่ต้องใช้ชุดตอนสิบโมงเช้าอะไรเงี้ยคือตอนแรกกะว่าเออจะไปแก้ ที่ห้างอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูว่าเย็บผ้าไม่เป็น หนูก็เลยหาวิธีอื่นที่แก้ได้ แบบว่า หาจนมันได้ทุกคน ก็เป็นชุดที่ออกมาใน เอ็ม วี นะคะชุดสีขาว อีอี ขอกำลังใจกดบัตรในพรุ่งนี้หน่อย สู้ๆทุกคนมาดูกันเยอะๆนะ บอกเลยว่า สนุกแน่นอนเพราะว่า <laughs> มีการ รีทูแล้วเรียบร้อย แล้วก็ เห็นบททุกอย่างแล้วเรียบร้อย รู้สึกว่าทำหลายงานมากเลยช่วงนี้ ที่ไม่ใช่แบบว่างานไอดอล <laughs> ทุกคนอาจจะเห็นหนูแบบว่าห่างหายหน้าตาจากการเป็นไอดอลไปสักพักหนึ่งใช่ไหมช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าหนูไปทำสไตลิสต์มาแบบว่ายาวๆเลยครับผม ไม่รู้ว่าพูดได้ไหมแต่ว่า ก็ ฝาก ทุกๆเพลงของ ซิงเกิล Color Con ด้วยนะคะ บอกเลยว่า โซจึงจึงปึ้งปึ้งโซโซมากๆ คือชุดพี่เอิญอะหนูได้โจทย์มา คือจริงๆอะอยากเก็บไปเล่าพร้อม เอ็ม วี เพราะว่า เอ็ม วี ยังไม่ออกใช่ไหมล่ะทำไมหน้าม้ามันเป็นแบบนี้น่ะ อยากให้หน้าม้ามันสวยๆอะทุกคน คืออยากเล่าพร้อม เอ็ม วี มันจะได้แบบเก็ตชุดมากขึ้นอะไรเงี้ย <laughs> ได้ตังค์เพิ่มไหมก็ได้ค่ะ ก็แยกตาม นั้นแหละ แต่ถามว่ารวยไหมก็ยังไม่รวยนะคะทุกคน ทำงาน ทำงานไปเรื่อยจนกว่าจะรวยค่ะ คือจริงๆทุกคนอยากให้รอดู เอ็ม วี ก่อน บางชุดทุกคนยังเห็นไม่เต็มที่ ทุกคนต้องรอดู เอ็ม วี จริงๆนะ อย่าเพิ่งติติง ถ้าดู เอ็ม วี แล้วชุดมันยังไม่เลิศ มา มาว่าได้แต่ห้ามใช้คำหยาบ เพราะถ้าใช้คำหยาบ หนู ก็จะทำไมคะ หนูก็จะเสียใจไงล่ะ เข้าใจไหม ดังนั้นพูดจากันดีๆห้ามใช้คำหยาบนะคะทุกคน ติได้ชมได้ รอบติไว้หรือว่าชมไว้เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นข้อต่างๆให้ทำ ถ้ามีโอกาสได้ทำ เอ็ม วี อื่นๆนะครับ ครับก็ พูดอะไรดีอะ คือก็อย่างที่บอกว่าน้องน้องแซดคิวปิดคือเขามี reference มาแล้วเรียบร้อย จริงๆวันนั้นเครียดมากเพราะเป็นวันแรกที่ รู้ว่าต้องทำชุดในแบบที่ตัวเองเย็บผ้าไม่เป็น หนูทักไปหาเพื่อนที่เรียนแฟชั่นเลย ทักไปว่า เอ้ย คือมันต้องใช้ผ้าลูกไม้ใช่ไหมหนูว่า ช่วยด้วย มีผ้าลูกไม้ไหม มีขายไหมเพื่อน เดี๋ยว ขับไปหาที่บ้านเลย เดี๋ยวไปขอซื้อต่อ เพื่อนบอกไม่ได้อยู่บ้านเลยอะไรเงี้ย มาต่างจังหวัดดู ทำไงดี หนูก็ขนทุกผ้าที่มีอยู่ในบ้านออกมานั่งขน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  ขนมีอันไหนที่ใช้ได้บ้างอะไรเงี้ย ใช้ใช้ใช้ตัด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 มาใช้ ปึ้งโซะซึ่ง แล้วก็พวกพ็อป อุ๊ย ยังไม่ได้พูดเรื่อง accessory คือ จริงๆ accessory แต่ละคนมันมี detail นะทุกคน กัดมาเลยเหรอ <laughs> พ่อจะไปกัดให้หนูเลยเหรอ คิดถึงพีคจังไม่ได้เจอกันนาน งุย หนูเห็นนะ หนูเห็นนะว่าพี่ไปอยู่ไหนมา <laughs> ล้อเล่น ไม่หมายถึงว่าเห็นจริงๆ แต่ว่าอันนี้ล้อเล่น นั่นแหละ ก็จริงๆมันมี detail มากมาย คือเขาให้โจทย์มาว่า accessory อะอยากได้แบบว่ามีความเหนือ มีความแบบเหนือเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าในเพลงมีภาษาเหนือใช่ไหมทุกคน ซึ่งหนูอะก็ถามเขาว่าอยากได้แบบเหนือจ๋าๆเลย เครื่องประดับแบบตอน แบบ เอ็ม วี สองห้าหกห้าไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูอะเห็นชุดแล้วตอนที่หนูพีชุดมาอะไรเงี้ย หนูก็ อุ้ยแต่มันจะไม่เข้ากับชุดหรือเปล่า หนูก็เลยลองเสนอไปเพิ่มว่า หรือว่าพี่อยากได้แบบเหนือประยุกต์ไหมคะ ถ้าเหนือประยุกต์หนูว่ามันน่าจะเข้ากว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ เอ็ม วี คือหนูไม่รู้ว่า เอ็ม วี อ่ะมันเกี่ยวกับดอกไม้ แต่หนูแค่รู้สึกว่า พอมันเป็นดอกไม้แล้วมันดูแบบว่าแบบ represent ความเป็น เพื่อนๆดีอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่ามันน่ารักด้วยกำลังเข้าเทรน ดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันหลายงานแยะ ถูก เพราะว่าหนูมาทำงานตรงนี้นะคะทุกคน เย่ อวยพรกดบัตรพรุ่งนี้หน่อยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนที่ตั้งใจแล้วก็เก็บเงินมาดูพวกเรานะคะ กดได้ทุกที่นั่งเลย บอกเลยว่าอยากให้มาดูจริงๆ สู้ๆ หนูรอดูกดได้อย่าลืมมาอวดกันด้วย รู้สึกไม่ได้คุยกับทุกคนนานเกินไป นั่นแหละ ก็จริงๆสร้อยหลายๆคนอะมี detail ที่แตกต่างกันทุกคนลองไปดูได้ แล้วก็มีตรงหูใช่ไหม หูก็ไม่เหมือนกันนะ มีสองคนที่เหมือนแบบว่าเหมือนกันแค่สองสอง ลองดู detail จะไม่เหมือนกันทุกคนลองดู จริงๆ detail มันแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แล้วหนูอะเลือกที่มันเป็น คือตอนแรกคิดหนักมากว่าจะเอาเครื่องประดับผมเป็นอะไรดี คือหนูแค่รู้สึกว่าสร้อยมันน้อยไป แต่หนูไม่อยากให้เพิ่มอะไรเยอะกว่านี้แล้วเพราะหนูกลัวมันอึดอัดเกินไป แล้วก็ไม่เข้ากับชุดด้วยอะไรเงี้ย คือตอนแรกในชุดอะมันไม่ได้มีโบ แต่หนูอะเติมไปให้เพิ่มเองแหละ ชอบไหมคะอาชีพสไตลิสต์ <laughs> ทุกคนคือถามว่าชอบไหมคือหนูชอบตอนที่งานหนูมันออกมาสำเร็จแล้วแต่หนูไม่ชอบตอนที่มันอยู่ใน process เพราะหนูเป็นคนที่เวลาทำอะไรใช่ไหมหนูไม่เคยรู้สึกว่าหนูอะเคยรู้สึกช่วงหนึ่งว่าหนูเป็น perfectionist มากๆแบบมากๆงือล็อก วี ไอ พี box ให้หน่อยเฮ้ยเลยนะเมื่อวานรุ่นสามเล่นเกมเป็ดฮาพีคมากครับก็ก็หาทุกคนนั่นแหละทุกคนก็ตลกพี่เอิญเรียกหนูดูชุดกี่รอบล่ะ <laughs> หนูแบกปีกด้วยไหมเห็นคนนี้ใส่ปีกหนูไม่ได้แบกไปค่ะในของพี่ทีมงานแล้วก็ผ้าปิดตาทุกคนหนูไม่ได้ทำผ้าปิดตานะทีมผ้าปิดตาเป็นทีมของพี่ๆทีมงานทำครับหนูทำแค่สร้อยแล้วก็เป็นชุด overall แต่ไม่ได้ทำแบบพ็อปเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูชอบผ้าปิดตากันน่ารักได้ทำเพลง Next Girl ด้วยมุ้ยเธอรอดูครับรอดู <laughs> เมื่อกี้หนูเล่าถึงไหนแล้วนะอ๋อใช่ที่ตรงหูใช่ไหมใช่ป่าวะคือช่วงนี้หนูหนูรู้สึกว่าหนูนอนน้อยหรือเปล่าหรือหนูนอนเยอะเกินไปหนูรู้สึกว่าสมองหนูมันแปลกๆลืมง่ายจำง่ายลืมง่ายผมยาวแล้วนะทุกคนมันก็ยาวขึ้นเล็กน้อยเราดูถ้ากลับก็นั่นแหละตามนั้นเราจะเล่าอะไรต่อนะขอนึกก่อนลืมอ่ะ <laughs> จะสิบห้านาทีแล้วอ่ะลืมอ่ะใช่สมาธิสั้น <laughs> คือช่วงที่ผ่านมาหนูทำงานเอิ่มจริงๆมันหนักเพราะมันเป็นหน้าที่ของหนูเองแหละเอางี้ดีกว่าอ๋อใช่ถามว่าชอบทำงานสไตลิสต์ไหมหนูบอกว่าหนูชอบนะคะแต่ว่าหนูไม่ชอบ process ตอนทำงานเพราะว่าหนูอะเป็น perfectionist แบบที่หนูไม่รู้ตัวหนูรู้สึกว่าหนูชิลนะจนเวลาถ้าสมมติหนูได้รับมอบหมายงานหนึ่งที่มันค่อนข้างจริงจังแล้วก็มีผลมากๆกับตัวหนูอะหนูจะตั้งใจมากๆแล้วก็จะทำจนกว่ามันจะเสร็จถ้ามันไม่เสร็จหนูก็จะทำจนกว่ามันจะเสร็จอะจะไม่โฟกัสอย่างอื่นเลยหนูจะโฟกัสแค่อันนี้อันเดียวแบบนั่นแหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้หนูคิดว่าหนูอาจจะแบบอยากไปเรียนแฟชั่นเพิ่มเติมแต่หนูจะเปิดเทอมอยู่แล้วหนูก็เลยบอกว่าอาจจะไม่มีเวลาไปเรียนแฟชั่นแล้ว แต่หนูดีใจมากว่าเพื่อนๆสวยมากทุกคน คือตอนแรกหนูคิดไว้ในใจใช่ว่าตอนหนูทำชุดนี้เสร็จออกมาคือหนูลงดับลงอะไรหนูก็แบบมันสวยไหมวะ คือกลัวเพื่อนใส่ออกมาแล้วเพื่อนไม่ชอบมาก คือหนูอะรู้สึกว่า เฮ้ยแต่เราก็มั่นใจนะว่าสิ่งที่เราทำออกมาเมื่อคืน คือหนูไม่ลองกับตัวหนูเองใช่ป่ะ แต่หนูอะกางออกมา ดูเลยว่ามันเข้าหรือยัง มันเข้าทรง มันสวย มันอะไรอย่าง เพราะว่าแก้เยอะนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะ ไม่เยอะ มีปัญหานิดนึงอะไรเงี้ย ที่บางจุดมันแก้ไม่ได้จริงๆ แต่ว่าก็คุยกันหน้างานแล้วว่า โอ้ แบบนี้ได้ค่ะอะไรเงี้ย เพราะถ้าแก้มันจะไม่สวย หนูก็เลย โอ้ เป็นภาพรวมนี้นะคะ ก็ฝากไปดู เอ็ม วี Sad Cupid ด้วยนะทุกคน ออกแล้วเรียบร้อย ส่วนเรื่องเนื้อหา เอ็ม วี จะเป็นยังไง หนูว่าต้องไปถามที่ member เอง เพราะหนูก็ไม่รู้ค่ะ member ที่อยู่ใน เอ็ม วี นะคะทุกคน เย้ นั่นแหละ เอ็ม วี น้องแซดยัง ยังโออยู่ ส่วน เอ็ม วี พี่เอิญโชฮัตสึโนะนะคะทุกคนก็ ฝากด้วย ถ้า อืม พูดเยอะไม่ได้กลัวหลุด <laughs> ก็ฝากด้วย ฝากดู เอ็ม วี เต็มด้วย แบบว่าติชมยังไงได้เลยเรียบร้อย แต่ว่าต้องคุยกันแบบสุภาพเรียบร้อยนะทุกคน เพราะถ้าทุกคน พูดจาไม่ดีกับหนูนะคะ หนู หนูก็ เหมือนต้นไลฟ์หนูก็จะเสียใจ ก็จะเสียใจ หนูก็ทำไมด้วย ทุกคนก็คงจะรู้ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนสวยไงเก่งมากขอบคุณครับ นี่ไง skill เย็บผ้ามานิดนึงแล้วเก่งมาก คือหนูไม่ได้เย็บทุกคนจริงๆ ชุดนี้หนูไม่ได้เย็บเลย <laughs> แง่หนูเย็บผ้าไม่เป็นหนูเลยใช้ skill อื่น อุ้ยอะไร พี่โมฝากความคิดถึง เอ่อ ไม่รู้ไปไหนไม่ยอมมาดูไลฟ์ อ้าว คือจะไปแล้วนะเนี่ย คือมาแป๊บเดียว สวัสดีครับ มาตอนไหนจ้า เพิ่งเล่นเกมดราก้อนบอลเพลินๆ อ้าว หนูมาตอนสี่ทุ่มค่ะ จริงๆจะไปตอนสิบห้าเนี่ย เดี๋ยวจะไปแล้ว ปล่อยยูตะไปจัดการเลย ไม่เอาอ่ะ สงสารยูตะ นั่นแหละ ก็ กาวร้อนหรือเปล่า ไม่ใช่กาวร้อน ไม่ใช่กาวร้อน รอดู รอดูงานที่แล้วนะครับ หยอกหยอกเฮ้อ ไปไหน ไปเล่นเกมสิ ทุกคนหนูซื้อภาคเสริมเดอะซิม คือหนูอดใจไม่ไหวจริงๆ คือตอนแรกหนูคุยกับตัวเองแล้วว่าเดือนนี้หนูซื้อแค่ภาคเดียวใช่ปะ เพราะว่าหนูก็ หนูก็จะเก็บตังค์ ไป ทำกิจสักอย่างของหนูได้แหละ เพิ่งมาไม่แจ้งเตือนอ่ะ เอ้า น้องแอป นั่นแหละ แล้วหนูก็ทนไม่ไหว หนูก็เลยซื้อไปสองภาคเลย เอ้ย หนูซื้อไปสามภาค หนูเสียเงินไปแล้ว <laughs> หลายบาทมาก แล้วหนูก็กำลังจะซื้ออีกหนึ่งภาค เพราะว่ามันคือภาคใหม่ทุกคน แล้วหนูอยากเล่นมาก หนูไปเห็น เอ่อ ใน YouTube ที่หนูตามอยู่อะไรเงี้ย หนูชอบดูเขามาก แล้วหนูก็ใช้โค้ดเขาด้วย เพราะว่าจะได้ support คอนเทนต์เขา หนูว่าจะซื้อตามแหละ แต่ว่าหนูขอคิดก่อนคือผมมันไม่ออกสักที อุ้ย บักผมนี่ โอเค ออกแล้ว หมดไปเท่าไหร่ลูก ไม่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  เราจะไม่พูดเรื่องจำนวนกัน มันเป็นความสุขทุกคน คุณหนูแบบ ฟินอะ คือแบบ มีเครื่องแหลกนิดหน่อยทุกคน เพราะหนูใช้ Mac เล่นใช่ไหม ซื้อบัตรแฟนมีตเกตไปแล้ว เดี๋ยววาร์ปจากยูเนียนไป เย้ มาเลยทุกคน หนูเห็น setlist แล้วเรียบร้อยบอกเลยว่ามันระเบิดกระจุยกระจายนะครับผม แต่ยังไม่ได้เริ่มซ้อมกำลังจะซ้อมเลยทุกคน เดือนนี้ซ้อมเยอะมาก นั่นแหละก็ฝากอะไรอีก ฝาก บี ที ฝาก stage น้องมีน แล้วก็ฝาก แฟนมีตน้องเกดด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ฝากคอนรุ่น ไม่ใช่คอน คอน ใช่ คอน The Musical รุ่นสามด้วยนะคะทุกคนบอกเลยว่าสนุกเด็ดเผ็ดมันครบตลก เย่เฮ้ย สู้สู้สู้ถ้า เอ็ม วี พี่เอิญออกแล้วเดี๋ยวหนูจะมาเล่าคอนเซปต์ให้ฟังนะคะ ตอนที่หนูไม่เหนื่อยแล้วก็มีเวลาด้วย อีอีเธอทำชุดเพิ่มให้แฟนมีตเกตด้วยไหม บอกน้องเกตจ่ายตังค์หนูมาค่ะ เดี๋ยวหนูทำเพิ่มเลย ตังมางานไปแค่นั้นเลย ง่ายๆ ฝากแล้วโปรดมาเอาคืนนี้ ทีนะครับ ไปแฟนมีเกตไม่ได้อย่างเงี้ย เอ้า พี่ไปไหน พี่ไปไหน ทำไมเวลามันมาใกล้หน้าหนูมันถึงไม่ชัดอ่ะ ก็ชัดนี่หว่า เย้ หนูไปเล่นเกมมานะทุกคน คิดถึงทุกคนมากๆ เจอกันงานจับมือด้วย โอ้โหเยอะจังเลย ลืม ลืม ฝากก่อน ลืมเจอกันงานจับมือวันที่ สิบสอง สิบสามนี้นะคะ ก็ ชุดบอกไปหมดแล้วเรียบร้อย โอ้ยใช่ใช่หนูลืมแล้ว หนูลืมเลย หนูลืมหาชุด หนู ต้องหาชุดด้วย โอเคทุกคน ถ้าถ้าใครว่างฝากฝากเตือนหนู ใน ดี เอ็ม ก็ได้นะ หลังจบไลฟ์บอกว่าต้องไปทำอะไรบ้างเพราะเดี๋ยวหนูเข้าไปอ่าน อยู่แล้ว โอเค มีมีจัดชุด เล่นเกมเล่นเกม มีจัดชุด แล้วก็ ทำอะไรนะ มีทำอะไรอีกนะ ลืมอะ <laughs> ลืมอะ โอเค ช่างมันเถอะ อืม ภาพรวม ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เจอกัน วันไหนก็ไม่รู้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ